นี้เราคั่วทั้งเปลือกเลยนะคะ เราจะทำ จิ้มกับน้ำ จิ้มกับปลานิลนึ่ง ทำน้ำพริกแจ่ว นะคะ จิ้มกับปลานิลนึ่ง นะสูตร ต้องเค็มๆหน่อย ไม่ค่อยเค็มแบบตลาดนัดทั่วไป พอกินแบบตลาดนัดก็ไม่ได้ มันเค็มมากเลย ตายแล้วชีวิต ต้องทำกับข้าวกินเองตลอด เดี๋ยวเราจะเอาไปแกะเปลือกนะคะให้มันไม่เกรียมกว่านี้นะ ใช้มะเขือเทศสองลูกแล้วก็พริกหยวกนะคะ สองพริกห้าเม็ด หัวหอมแดงประมาณห้าหัวกระเทียมประมาณครึ่งหัวนะคะ ใช้กลีบใหญ่กระเทียม เราจะโขลกกระเทียมแล้วก็หัวหอมแล้วก็พริกก่อนนะ อันนี้ก็แกะเปลือกออกมาหมดแล้วนะคะ ไม่งั้นเกี่ยวกินไม่ได้ นะคะ ตำนะคะ พริกหยวกลงไปตำ <coughs> มันจะโขลกแบบนี้ <coughs> ใส่มะเขือเทศสองลูกนะคะค่อยคลุก แป๊บนึงค่ะ น้ำปลาร้าครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกหนึ่งช้อนโต๊ะนะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่า มันจะรสค่อนข้างจะไม่เค็มไหม เพราะไม่กินเค็มแน่นอน ลองชิมเบิ่งอยู่แล้ว มันก็เปรี้ยวๆออกจากมะเขือนะ มะเขือ ที่เราตำ คือมันอร่อยมากเลย กินกับปลานิลนึ่งน้ำพริกแจ่ว ปลาร้า แต่ปลาร้าเราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะเราทำไม่เค็มมาก อร่อย เราจะนึ่งปลาประมาณสิบห้านาทีนะ เราใส่ผักไป พอดีซื้อแพะผักแพ็คมา หั่นสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็มะเขือเปราะด้วย ค่ะนะคะ มีบรอกโคลีแล้วก็ คะน้า แล้วก็ถั่ว ก็นึ่งมาประมาณทั้งหมด สิบห้า นาทีนะคะ ผักก็สุกหมดแล้ว มีทั้งเห็ดโคนแล้วก็มะเขือเปราะ ปลานิลนึ่ง เราก็บอกผักไม่หมดเพราะใช้ผักรวมทั้งหมดเลย